สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพนเน่ค่ะ เพนเน่เอ้ยว้ายหนูเพิ่งนอนตื่นเหรอคะลูก เพิ่งนอนตื่นค่ะบางคนน่ะเหยียดแข้งเหยียดขา เออวันนี้
บิดขี้เกียจ
หนูใส่ชุดสวยจังเลย ใส่ชุดสวยจังเลยดูสิ เออเห็นนะ คือหันข้างใส่เขาเถอะล่ะ
ยกหัวขึ้น
เพนเน่
เพนลี่
เอ้
เออนั่นนะให้ผู้ชมหน่อย
ย
ดูหน้าหน่อย
ทักทายท่านผู้ชมหน่อยลูก เอ้ยเบื้องหน้าคนนี้ล่ะเอ้ย
กึกกึกกื อ หมูปิ้ง10 บาทข้าวเหนียว5 บาท
เหรอ
หมูปิ้ง
จะไปขายหมูปิ้งบ่
หมูปิ้ง10 บา
น้องหมูปิ้งเหรอลูก
ท หมูปิ้ง10 บาทข้าวเหนียว5 บา
อืม เป็นน้
ท
องพี่หมูเด้งเหรอ เอ้
หมูปิ้ง
ย
เป็นเพื่อนหมูเด้ง
ลูกสาวผู้ใดว่า
กึกกึกกึก
ลูกสาวผู้ใดคือตาฮักแท้ว่า
กึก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 กึ
อี
ก
มันน่าสือ ลูกสาวผู้ใดคือตาฮักแท้เอ้ยน่าสือ คือตาฮักแท้ เอ้ยเนี่ย ตาฮักนะ
เพนเน่เพนเน่คนสวย
นะ ว้าย
หันหน้าทำพ่อดิ
เอ้
เพนเน่
ย เอ้ย
เพนเน่ครับ
เอ้ย เพนเน่คนสวยอ่ะยิ้มหวานเร็วยิ้มหวาน
ยิ้มสวยนะยิ้มสวย
ยิ้มหวานยิ้มสวยเร็ว
ไม่ต้องแลบลิ้น
เอ้า ก็แลบลิ้นนะ
ยิ้มสวยเลยยิ้มสวย
ยิ้มสวยเร็ว ยิ้มสวย
หวายแลบลิ้นหลอกคนนะ
สิมาแลบลิ้นอีหยังบัดนี้ว้าย
ไม่ได้นะลูกนะ
เป็นผีตลกซะบ่อีหลาสิเป็นผีตลกบ่
มันน่ากลัวนะ
เอ๊ะนั่นน่ะ
เย้รู้จักหลอกคนนะหลอกเก่งแต่เด็กเนี่ย
ว้า ย ว้าย นั่นน่ะ ว้าย ว้าย
จี
ว้ายคือแลบลิ้น
หมูปิ้ง บ่าย 2แล้วตากับยายกลับมายัง
ลูกสาวผู้ใดว่า ลูกสาวผู้ใดคือตาฮักตาแพงแท้ว่าพุ่นน่ะ คือตาฮักตาแพงแท้
กึกกึกกึ
เฮ้ย เฮ้
กกึกกึกกึ
ย เฮ้ย เฮ้ย
กึกกึกกึ
เฮ็ดจั่งใดตาฮักหลายเนาะ
ไหนพูดดิลูกไหนพูดดิ
คันเว้าเป็นคือสิอ้อนพ่อเก่งคักเนาะนี่เนาะคันเว้าเป็นนี่
หนูจะพูดฮะ
พ่อเพิ่นก็สิเอาแต่ใจคักนั่นแหล้วนี่ ว่า สิอ้อนพ่ออยากได้หยังก็สิอ้อนพ่อแล้วพ่อก็สิซื้อให้แล้วบัดนี้
ก็ซื้อตัวลูกคนเดียว
เป็นตาอ้อนพ่อเก่งคักนะ
นะลูกนะ
เฮ
กึก้กึก
ย เฮ้ย เห็นนะ ว้ายว้าย เห็นนะบิดขี้เกียจพุ่นนะ เอ้ย
ไหนหันมาทางพ่อดิ
หันไปทางพ่อหน่อยแล้วลูก หันไปทางพ่อหน่อยแล้ว
อย่า
เพนเน่อ่ะ
เมื่อ คนสวยยิ้มสวยนะ
อ่ะยิ้มสวยเด้
ยิ้มสวยให้พ่อหน่อยไหน
ยิ้มสว
ยิ้มสวยหน่อย
ย ยิ้มสว
เอาหมูปิ้ง10 บาทข้าวเหนียว5
ย
บาท หมูปิ้ง10 บาทเรือ อัปปีกับ หมาน้อย
เฮ้ย เฮ้ย สาวตาใหญ่ สาวตาโล สาวตาโล ตาใหญ่ เอ้ยบ่ เอ้ย
โอเคยัง พอแค่นี้ก่อนเนาะ
แค่นี้ก่อนเนาะมาอัปเดตน้องเพนเน่ค่ะ
โอเค ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย